เพลงสิไปเฮ็ดหยังเจ้าก็ได้
นี่สิจะไปอาบน้ำเก็บปานอีกเหรอ
เขาสิไปนอนแล้วสิไปเฮ็ดหยัง
มันหมดแล้ว เอาไอ้เล็กไปใส่ละเฮ็ดงาน
ไปทำงาน มาหยังนี่
มาหน้าทอง
เงินหลายเนอกเขาตลาดทอง
เอาละทอง โอ้ มันเป็นไอ้นี่
รถผลไม้มาหรอบอก ไปและบอกรถผลไม้
ไปแล้ว มันเป็น
ไปแล้วไปแล้ว
<laughs> กินยั่วแล้วดิ
ไปกินผัดไทยมา
อะไรหมดแล้วพูดรู้เรื่อง
ไปกินผัดไทยมาเมื่อกี้เฮียเอ้ย
มันเป็นไอ้นี่ไหม
เป็นหยัง
เป็นไอ้ปลายประสาทอักเสบ
นิวล็อก นิวล็อกบอก
มันปวดไอ้นี่เอียงในที่นี่ไหม
นิวล็อก
มันเป็นนิ้วล็อกมันเป็น ปวดปลายประสาทอักเสบ
นั่นแหละเจ้าเสด็จไปหาหมอ
เจ็บซื้อยามากินนี่
ฮะ
ซื้อยามากิน
อืม เอ็มมีรถเยอะมากเลยถนนเส้นนี้นะคะ FC เรื่องรถก็ต้องห่วง
เอาลูกไปเอา
นะ
ว่า
คนมามีห่วงนอนเสียเลย แค่ขาห่วงนอนล่ะ
ซื้อเลย
เอาแป๊บซี่มากินแน่ เอาน้ำมากินแน่
น้ำ
น้ำขวด
โคก
เทใส่แก้วเลย
เอาเหรอ พาลูกสาว จากนั้น
เดี๋ยวก่อนจะไปโลตัสกันแม่นขอของมาส่งจ่ายเงินให้ในเด้อ
เขามาส่งนั่นบอก
ถ้าเขามาส่งนะเก็บเงินปลายทางไง
เป็นนะเป็นนะไม่ใช่เข้าบ้านนะไอ้ที่มาตายแล้วเนี่ย ข้าวทอง5 บาทโอ้โหกินไม่ให้ ป้าเอ้ยร้อง แล้วพอเขาเผาตา
เอา นี่ไงอันนี้อยู่ร้านผัดไทยแป๊บๆมาอีกแล้ว
เอาอันนี้เราไปเบิ่งผู้เฒ่าในซอยเขาจ้างเรา
เราคืออะไร ก็ได้สองมองบอก
5 บาทเหรอ
เราอันนี้เฮ็ดจักสมอง
นี่ซอยเป็นบางครั้งบางคราว
อันนี้เราซอยเขาแล้วเราออกมาเลย
เราต้องไปเบิ่งผู้เฒ่าในซอยนี่เขาจ้างเราต่างหาก
อืม
เพราะว่าเราอยู่กับความร้อนหลายบ่ได้
เราอ้วนน้ำเลย
เราเป็นสะเก็ดเงินสะเก็ดทอง
อ๋อเออแม่นอยู่ตอนนั้นเราเปื่อย
อยู่กับความร้อนบ่ได้
ตอนนี้เราหายดีขึ้น
ถ้าอยู่กับความร้อนแล้วมันเพ้อขึ้น
ตอนนี้เราดีขึ้นแล้ว แต่ก่อนเราเปื่อยในคอในหนังเรา FC มาเด้อมากินนำยาย สวัสดีทุกคนเด้อจ้าโอ้ยข่อยก็เมื่อยหลาย เดี๋ยวยายสิเอาใส่ไวไฟก่อน
อะไรหมูไม่มา
มันชัดบ่ล่ะ FC
เบียร์อยู่ห้องไอ
เดี๋ยวยายจะเอาไวไฟใส่ก่อน
ไอ้นุ่ยเรียก
เปลี่ยนไวไฟ
ทำอาหารแล้วจ้า
บางหันใส่เบอร์มือถือ อันนี้ใส่เบอร์บ้านล่ะ เจ้าบ่ฮ้อนบ่ ฮะ เจ้าบ่ฮ้อนบ่ เปิดพัดลมทางเจ้าของอ่ะนะป๊าดคือสิดีค่ะ
นั่งโอ้ยอยู่หน้าหมอ ขาดก็ได้เลยล่ะอยู่หน้าหมอ
กล้องวงจรปิดนี่ใส่ได้คือเก่าอยู่บ่
เนี่ย
กล้องใส่ได้คือเก่าแม่นบ่
มันใส่ได้
อ๋อใส่ได้ตลอดบ่ หน้าร้านต้องติดกล้องด้วยนะคะเนี่ย กล้อง บ่ติดบ่ได้เด้โจรหลายโจรชอบขโมยของ แต่ก่อนไม่ได้ติดหรอกที่นี่ขโมยเยอะก็เลยต้องติด นี่ตรงนี้ก็สองตัวสามตัวร้านทอง
เศร้าปวดจะได้กินเบียร์
หนึ่งสองสาม หลายโตอยู่ ของไอ้นี่ผู้ข้างหน้าก็มี ของร้านทองอ่ะ จะแม่นขยันย่างเนาะเพิ่นมาซื้อหยังล่ะไปล่ะ ซื้อข้าวอ่ะ แล้วไปซื้อข้าววันไหนขึ้นเร็วแท้ สวัสดี FC ทุกคนค่ะ ใครคิดถึงยายกลับมาเด้อผู้ใดอยู่ใกล้ๆวังหิน20กลับมาหายายได้เด้อยายนั่งรออยู่ ผู้ใดอยู่วังหิน20กลับมาเด้อจ้า